ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 13 กรกฎาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA Summer League ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ครับ ลงสนามอย่างคับคั่งทั้งหมด 8 คู่ครับ และ 2 คู่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์เจ NBA วันนี้ครับ โดยคู่แรกพญากวางมิลวอกกี้บัคส์เจอกับ Cleveland คาวาเลียร์ตอนตี 2:30และอีกหนึ่งคู่ที่หยิบยกมาครับการพบกันระหว่างกระทิงดุชิคาโกบูลเจอกับราชันซาคราเมนโตคิง 7 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับ มาสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับมา 1 เจ็บไป 1 ครับ โดยที่คู่แรกน่าเสียดายแบบสุดๆครับ สเต็ป 7 นะฮะในกลุ่มเกือบจะแตกครับพลาดแค่บอสตันเซลติกคู่เดียวเท่านั้นครับที่สกอร์นะฮะต่ำกว่าที่คาดไว้ครับโดยคู่นี้ราคาเปิด 185 บอสตันเอาชนะไปได้ 92-78 ครับจบแค่ 170 แต้มเท่านั้น น่าเสียดายครับ แต่คู่ที่ 2 ไม่มีปัญหาดีทรอยต์พิสตันครับ เจอกับทางด้านนิวยอร์กนิกส์ก็เป็นทางด้านดีทรอยต์พิสตันเอาชนะไปขาดลอย 104-86 สกอร์รวมคู่นี้เปิดมาแค่ 172 เท่านั้นครับ เรียกได้ว่ายืนมองบนฝั่งสูงหวานเจี๊ยบครับ สกอร์รวมอยู่ที่ 190 แต้มครับ เกินราคาเปิดมาถึง 18 แต้ม ก็เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบกันทั้งกลุ่มในวันนี้ครับ เสียดายที่สเต็ป 7 ครับไม่แตกครับพลาดแค่บอสตันคู่เดียวเท่านั้นภายในครอบครัวของกลุ่มจารย์เจ NBA ไปกันที่คู่แรกในวันนี้ครับ การพบกันระหว่างทางด้านมิลวอกกี้บัคส์เจอกับ Cleveland คาวาเลียในศึก NBA Summer League ทั้งสองทีมก็จัดดาวรุ่งมาเจอกันเหมือนเดิม โดยฝั่งมิลวอกกี้บัคส์ครับนำโดยพอยต์การ์ดอย่างเจเรเมียบูเยลครับอันเดรแจ็กสันจูเนียร์นี่ก็เคยเล่นให้กับทีมหลักครับ เสริมด้วยไทเลอร์สมิธครับคริสลิฟวิงสตันแล้วก็พีซแนนเป็นเซนเตอร์คอยรีบาวส่วน Cleveland คาวาเลียครับนำโดยเครกพอตเตอร์จูเนียร์ไทริสพรอกเตอร์ครับเจลอนไทสันครับ เอ็นควานทอมลินแล้วก็ทางด้านนอชาร์ดโอเมีย โดย Cleveland คาวาเลียครับก็น่าจะดังสุดก็จะเป็นทางด้านเครกพอตเตอร์จูเนียร์ครับเนื่องจากในการเล่น NBA Regular Season เขาเองก็ได้รับโอกาสลงสนามอยู่บ่อยครั้ง เทียบฟอร์มกันแล้วครับมิลกี้บัคกับ Cleveland คาวาเลียน่าจะสูสีมากในเกมนี้ครับ ทุกสำนักทำราคาไม่ถูกครับ เปิดมาแค่บวกลบ1เท่านั้นครับ ซึ่งในเกมล่าสุดครับมิลกี้บัคชนะมาแล้วก็ Cleveland แพ้มาแค่แต้มเดียวเท่านั้น เกมนี้น่าจะสูสีแบบสุดๆ เลือกมองบนดีกว่า 181 ผมว่าสูงแน่นอน ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 ชิคาโกบูลเจอกับราชันซาคราเมนโตคิง โดยทางด้านชิคาโกบูลครับนำโดยจาวอนฟรีแมนลิเบอร์ตี้ จาเมียยังครับ อินดาเอนเซเก มาเทียสบูเซลิสครับแล้วก็ทางด้านลักชานโอบลัชครับ โดยชิคาโกบูเองครับตัวดังสุดก็น่าจะเป็นมาเทียสบูเซลิสครับนี่ก็ได้ขึ้นไปเล่นตัวจริงใน NBA Regular Season ซีซั่นที่แล้ว ส่วนราชันซาคราเมนโตคิงนำโดยเมสันโจนส์ครับนิกคลิฟฟอร์ดครับเดวินคาร์เตอร์แม็กซิมเรนาร์ดและทางด้านไอแซคโจนส์เป็นเซนเตอร์ เทียบผู้เล่นกันแล้วครับราชันซาคราเมนโตคิงก็น่าจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับเนื่องจากชิคาโกบูเองครับเกมล่าสุดก็เล่นไม่ดีครับมีปัญหาเรื่องของการทำสกอร์ครับเกมล่าสุดบูเองก็แพ้มาอย่างขาดลอยครับด้วยสกอร์ 72-116 เกมนี้ก็ดูแล้วครับน่าจะเจาะซาคราเมนโตคิงไม่เข้าเหมือนเดิมครับสกอร์รวมน่าจะมีโอกาสต่ำกว่า 172 คู่นี้ไปฝั่งต่ำดีกว่าครับคิดว่าบูน่าจะบอด 13 กรกฎาคม 2025 ให้ไว้ 2 คู่ครับมีสูง 1 คู่คือทางด้านมิลกี้บัคเจอ Cleveland น่าจะสูงกว่า 181 ส่วนอีก 1 คู่ชิคาโกบูเจอกับทางด้านราชันซาคราเมนโตคิงเลือกยืนฝั่งต่ำบูคือบาสต่ำตม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ